เป็นตัวแทนจำหน่าย Giffarine กับกูรูอิ๋วแล้วจะได้อะไรบ้าง ตัวแทนทุกท่านมีสิทธิ์ได้รับคอมมิชชั่นสูงสุดถึง 50% จากการกระจายสินค้า และท่านจะมีสิทธิ์ได้รับคอมมิชชั่นจากการสร้างทีมด้วยนะคะ ถ้าหากทำงานอย่างสม่ำเสมอ ตัวแทนจะได้โบนัสรายเดือน โบนัสรายปี และถ้าหากท่านไฟแรงนะคะ ท่านก็จะมีสิทธิ์คว้ารางวัลต่างๆ ที่ทางบริษัทจัดขึ้นค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ตัวแทนจะได้รับคุ้มครองอุบัติเหตุจากบริษัท AIG ในวงเงิน 220,000 บาทค่ะ และสูงสุดถึง 1 ล้านบาทเลยนะคะ สำหรับทีมตัวแทนของกูรูอิ๋วนะคะ เราจะมีกลุ่มปิดเพื่อพัฒนาศักยภาพของตัวแทนให้เก่งเร็วที่สุดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อมูลสินค้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานขายโซเชียลออนไลน์นะคะ หรือว่าเรื่องของการคิดทัศนคติหรือปรับ mindset เราจะทำให้ตัวแทนของเราเก่งเร็วที่สุดมียอดขายปังที่สุดนะคะ นี่คืองานของอิ๋วนะคะ เพราะว่าเราทำงานกันเป็นทีมเหมือนครอบครัวค่ะ ถ้าทีมงานประสบความสำเร็จนะคะ เราก็จะอยู่ด้วยกัน เราจะโตไปด้วยกัน ข้อที่ 1 ตัวแทนไม่ต้องกังวลเรื่องของการสต็อกสินค้าค่ะ เพราะทางบริษัทมีบริการจัดส่งสินค้าจากส่วนกลางค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ ท่านไม่ต้องกังวลเรื่องของแบรนด์สินค้าหรือคุณภาพสินค้า เพราะ Giffarine เป็นบริษัทที่มีมาตรฐานแบรนด์และมาตรฐานสินค้าระดับโลกนะคะ ข้อที่ 3 ท่านเป็นตัวแทน ท่านก็สามารถเปิดรับสมัครตัวแทนได้เลย โดยไม่ต้องมียอดหรือเปิดบิลขั้นต่ำใดๆทั้งสิ้นนะคะ แค่นี้ก็ทำให้ท่านตัดสินใจมาเป็นตัวแทน Giffarine ได้ไม่ยากแล้วใช่ไหมคะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ inbox เข้ามาหาอิ๋วค่ะ แล้วเราจะได้พบกันนะคะ